สวัสดีค่ะพ่อพี่น้องมาพบกับช่อง Mister Missus Moo Style นะคะ มื้อนี้ออมสินนะคะ ตื่นประมาณแปดโมงครึ่งนะคะ ซึ่งถือว่า late นิดๆนะคะ เอ่อสิ่งแรกที่ออมสินตื่นขึ้นมาแล้วออมสินจะเห็นนะคะ คือการดื่มน้ำแล้วก็กินกาแฟค่ะพ่อพี่น้อง เนื่องด้วยว่าออมสินเนี่ยต้องไปเฮ็ดงานหกมื้อต่ออาทิตย์แม่นบ่ค่ะ และสินเนี่ยจะเดินตลอดนะคะ สิ่งที่สินจะเพิ่มพลังให้ตอนเช้านะคะมาเบิ่งค่ะว่าสินเฮ็ดอีหยังแหน่นะคะเนาะ นี่ค่ะ สินจะเพิ่มพลังโดยการที่สินจะปั้นนะคะ ปั้นน้ำผลไม้รวมทั้งหมดนะคะ ใส่อย่างเล็กละน้อยค่ะพ่อพี่น้อง ค่ะ แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ กินทุกเช้านะคะพ่อพี่น้อง ผลไม้ก็คือแบบมีทั้งกล้วยส้มไหนละส้มโอ้ส้มแล้วก็สตรอเบอรี่แล้วก็ เอ่อแบล็คเบอร์รี่ค่ะ แล้วก็ราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ ลูกพีชค่ะ แล้วก็สินก็จะปั้นรวมกันกับโยเกิร์ตนะคะ สินก็จะปั้นรวมกันค่ะ ปั้นแล้วก็ดื่มกินนะคะพ่อพี่น้อง จะซอยให้เขามีพลังทั้งวันเลยค่ะพ่อพี่น้อง เนี่ยซอยได้เยอะมากๆค่ะ ถ้ามีอะโวคาโดหรือว่ามีผักสดนะคะ ปั้นรวมกันได้เลยค่ะพ่อพี่น้อง มาสินจะมาปั้นรวมให้เบิ่งค่ะ เฮาเว้าไปนำเฮ็ดไปนำเนาะค่ะพ่อพี่น้อง สินก็จะใส่ทุกอย่างนะคะพ่อพี่น้องอย่างเล็กและน้อยค่ะ ค่ะช่วงที่สินเฮ็ดงานนะคะ สินจะเฮ็ดจั่งซี้ตลอดเลยค่ะพ่อพี่น้อง เพราะว่ามื้อนึงนะคะ สินจะเดินประมาณจะเอ่อย่างต่ำนี่ประมาณเก้าหรือสิบกิโลนะคะ ในการทำงานนะคะ สินก็เอาผลไม้เนี่ยค่ะซอยนะคะ มีผักผลไม้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งคือเคล็ดลับนะคะ คือห้ามกินให้จุกค่ะพ่อพี่น้องไม่งั้นจะเดินไม่ไหวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมะเขือเทศใส่ทีหลังนะคะ เอาลูกพริกนะคะ ใส่อย่างละนิดอย่างละน้อยนะคะพ่อแม่พี่น้อง คือเอาเอาหลายหลายอย่างรวมกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ราสเบอร์รี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะบำรุงสายตานะคะ แล้วก็ แบล็คเบอร์รี่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ส้มค่ะ สินจะเอาตัวนี้ใส่น้ำเด้อค่ะพ่อพี่น้องเนี่ยค่ะ เพราะว่ามันจะได้มีวิตามินซีเนาะ นี่วิตามินซีหลาย มีกาก โอ้ไม่ใช่เขาเอ่ยว่ามีใยกากเนาะ มีกากเยอะนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยส้มนี่สินจะใส่ลูกหนึ่งเลยนะคะพ่อพี่น้อง เคล็ดลับง่ายๆในการเติมพลังนะคะพ่อพี่น้อง สำหรับสินนะสำหรับผู้อื่นก็อาจจะมีวิธีอื่นก็ได้เนาะ โอเคค่ะสำนีก่อนเนาะเดี๋ยวสินจะไปปั้นค่ะไปปั้นให้มันเหลือให้มันลดจากเครื่องนึงค่ะเดี๋ยวสินจะมาใส่มะเขือเทศแล้วก็โยเกิร์ตนะคะพ่อพี่น้องแล้วก็ กล้วยค่ะพ่อพี่น้องอัดเข้าไปค่ะ โอเคค่ะแล้วเรากลับมาเพิ่มกล้วยแล้วก็มะเขือเทศนะคะแล้วก็เพิ่มโยเกิร์ตค่ะพ่อพี่น้อง ทางนี้เลยจ้ะ กล้วยก็กินเป็นลูกเลยนะคะพ่อพี่น้องเพราะว่าช่วงเช้าเนาะ เขาอัดได้เต็มที่เลยค่ะพ่อพี่น้อง แล้วสินกินสูตรนี้นะคะสดชื่นทั้งวันนะคะพ่อพี่น้อง โอเค แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ ใส่โยเกิร์ตทั้งกองเลยนะคะเดี๋ยวเขาปั้นไปแล้วเขาก็ ลงไปข้างใต้ค่ะแล้วมันก็จะอร่อยนะคะพี่น้องโอ้มันโหลกมันอันนี้ไปเดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันจะปั่นก่อนนะคะ ตุ้งตุ้ง ค่ะฉันจะกินแบบเยอะมากนะคะมือนึงนะคะประมาณแก้วนึงอัดเต็มๆค่ะนี่ค่ะเอาไปเลยไปปั่นนะคะ นี่ค่ะสินปั่นล่ะสินก็จะกินอย่างสิเลยค่ะพ่อพี่น้องเพราะว่ามันมันซอยได้เยอะนะคะ อืม โยเกิร์ตคือเพิ่มเข้าไปเพื่อรสชาติอร่อยค่ะ อืม อืม สินเสียดายนะ เดี๋ยวสินจะใส่แบบปั้นอีกรอบค่ะกินมันเหมือน นี่ค่ะ ใส่โยเกิร์ตเข้าไปนะคะ ให้มันหมดนะคะ นี่ แล้วสิงไปปั้นค่ะ แล้วก็กินนะคะ โอ้ สดชื่นค่ะไผมีผักสดอีหยังก็ใส่ไปเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง พวกบักแตงพวกหยังค่ะ ใส่ไปนะคะ เพราะว่าเขาจะทำให้ร่างกายเราสดชื่นจริงๆค่ะพ่อแม่พี่น้อง สดชื่นมากๆนะคะ อืม อืม <laughs> สินกินหมดนะแบบนี้ ชอบ นี่คือสูตรเติมพลังให้สินค่ะ ในทุกๆเช้าเอ่อในทุกๆเช้านะคะพ่อพี่น้อง อืม แซ่บ โอเคค่ะ สินหวังว่าคลิปคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆคนเนาะที่ ใส่แรงงานเนาะแต่ถ้าบ่มีผักหรือว่าบ่มีผลไม้แบบนี้ใส่ ผลไม้ที่คุณมีอยู่แล้วค่ะมาปั่นนะคะ ไม่ใช่ทุเรียนไม่ใช่อ่าบะหมี่นะคะพ่อพี่น้อง เอาอย่างอื่นเด้อที่มันดีต่อสุขภาพนะคะพ่อพี่น้อง ทุเรียนก็ดีต่อสุขภาพเหมือนกันค่ะคือดีต่อใจนะคะ แต่ว่ามันอาจจะบ่ได้ดีต่อร่างกายเราสักเท่าไหร่นะคะโดนๆกินเที่ยก็บ่บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าสิแนะนำให้ใส่ผักอย่างอื่น ผลไม้อย่างอื่นเนาะ โอเคค่ะสิหวังว่าคลิปคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกทุกคนนะคะ สิงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะมีความสุขหลายๆค่ะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆคนเด้อค่ะ โชคดีเข้ามาหาทุกคนนะคะ ทุกวันทุกวินาทีทุกเวลา ขอบคุณค่ะ เจอกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไป ลุยงาน